ขณะเดียวกันวันนี้อีกฝากหนึ่งกลุ่มสวสำรองที่มายื่นเรื่องให้ตรวจสอบกระบวนการเลือกสวนำโดยคุณอัครวัฒน์พงษ์ธนาชลิตกุลอดีตผู้สมัครสวครับมายื่นหนังสือต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อตรวจสอบจริยธรรมสมาชิกวุฒิสภาที่ไปเข้าชื่อกันส่งเรื่องให้ปปช.ตรวจสอบการทำหน้าที่ของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง โดยคุณอัครวัฒน์ย้ำว่าการเลือกสวที่ผ่านมามีความไม่ชอบมาพากลอยู่แล้วสวที่ปฏิบัติหน้าที่อาจเข้ามาโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรมแต่ต้องมาทำหน้าที่ให้ความเห็นชอบกรรมการองค์กรอิสระต่างๆซึ่งจะส่งผลให้เกิดความไม่ชอบธรรมตามมา และที่ผ่านมาตนร้องเรื่องนี้ไปที่กกต.แต่กกต.ไม่ทำอะไรจนต้องมาร้องเรื่องที่ DSI แต่สุดท้าย DSI ก็ถูกขัดขวางการทำงานครับ
พวกเราในนามคณะ ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภา และก็สมาชิกวุฒิสภาสำรองได้ไปพึ่งหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม DSI นะครับ DSI ได้เห็นแล้วนะครับได้เล็งเห็นแล้วว่าคดีการเลือกตั้งสว67ที่ผ่านมา มีการทำโพยมีการหัวมีการรวมคน แต่กลับกันนะครับมีสวกลุ่มหนึ่งนะครับ ได้ไปร้องเรียนต่อประธานวุฒิสภาเพื่อยื่นหนังสือไปที่ปปช.นะครับท่านกำลังขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่อย่างไรนะครับครับวันนี้พวกเราจึงเดินทางมาร่วมกันนะครับยื่นให้ท่านประธานรัฐสภาช่วยตรวจสอบ จริยธรรมของกลุ่มบุคคลเหล่านั้นนะครับ ครับว่าสมควร ที่ท่านจะ
ขณะเดียวกันครับก็มีการถามต่อว่ามันสะท้อนอาการอะไรหรือเปล่าที่สวต้องไปเข้าชื่อกันส่งให้ปปช.มาตรวจสอบคุณทวีสอดส่องคุณอัครวัฒน์บอกเลยว่าผู้ที่มาด้วยความไม่บริสุทธิ์ใช้กลอุบายเข้ามาเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่จะร้อนรนครับ
คนที่เข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมคนที่เขาเข้ามาด้วย การเลือกตั้งที่เป็นไปด้วยความโปร่งใสนะครับ ย่อมจะเป็นธรรมดา เขาไม่มีความที่จะร้อนรนกับเรื่องใดๆนะครับที่จะเกิดขึ้นเพราะความจริงทำให้เขามีความสบายใจนะครับแต่กลับกันนะครับคนที่มาด้วยความไม่บริสุทธิ์ไม่มีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรม ใช้กลอุบายใช้ ช่องว่างของกฎหมายนะครับเข้ามาโดยวิธีที่ไม่ชอบนะครับตามกฎกติกาที่ พวกเราได้ท่านทั้งหลายได้ทราบเป็นธรรมชาตินะครับเขาจะร้อนรนเป็นธรรมดานะครับคิดวิธีที่จะหาเอาตัวรอดให้ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับรายชื่อทั้งหมดนะครับที่อยู่ในเอกสารชุดนี้นะครับที่มีแจกให้ท่านผู้สื่อข่าวไปแล้วนะครับคงจะพอทราบนะครับว่า ลำดับแต่ละคนหมายเลขอะไรได้คะแนนเท่าไหร่นะครับก็เอาไปเปรียบเทียบกับโพยเองก็แล้ว
ไปดูฝั่งตรงข้ามกันบ้างคุณผู้ชมครับหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบันอย่างพันตำรวจเอกกอบอัจนากิติท่านบอกแบบนี้นะครับว่า หลักฐานที่ DSI และพนักงานสอบสวนเอามายื่นแล้วบอกว่าเขาทำผิดเรื่องฮั้วเลือกสวเขาทำอ้างยี่เขาฟอกเงินต่างๆเนี่ยตัวหลักฐานมันมีความไม่ชัดเจนมากโดยสวกอบบอกที่บอกว่ามีโพยมีโผอันนี้มันไม่ใช่เลยนะ ไปเอามาจากห้องน้ำที่เมืองทองแล้วมาบอกว่าใช้เลือกสวแบบนี้มันใช่เหรอ ตรรกะที่พวกคุณทำคุณมันมุสาใช้ไม่ได้ถ้ากฎหมายเขาเรียกว่ากล่าวเท็จนะครับ อีกหนึ่งเรื่องพอพูดถึงโพยคุณผู้ชมวันนี้คุณอัครวัฒน์คนที่ไปยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภาก็แฉอีกเรื่องหนึ่งเอ๊ะว่าทำไมสว67เนี่ยเขาเอาโพยเข้าไปในจุดเลือกตั้งได้การเอาโพยเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยคุณอัครพลบอกว่า เขาดูกันแล้วลักษณะการเขียนตารางหมายเลขทั้งในรอบเช้ารอบบ่ายไว้หลังหนังสือแนะนำตัวหรือใบสว3เนี่ยทันทีที่พบเห็นมันเป็นความผิดปกติแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้นำเข้าแจ้งไปกกต.แต่งตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบก็เป็นการตั้งลูกน้องของผู้ถูกร้องมาสอบกันเองจึงเป็นเรื่องยากที่จะทำอย่างตรงไปตรงมาจึงตัดสินใจไปยื่นเรื่องต่อ DSI โดยยืนยันนะว่าการเอาโพยเข้าไปได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะเลขาธิการกกต.คุณแสวงบุญมีเป็นคนสั่งให้อนุญาตนะ ให้นำโพยเข้าไปได้ ซึ่งตอนนี้มีหลักฐานเป็นใบสว3ที่อยู่กับ DSI จำนวนมาก ปิดท้ายคุณผู้ชมเราไปแกะรอย 1,200 รายชื่อสอบฮั้วสวที่มีหลุดออกมา ทาง DSI เนี่ยเขาก็บอกว่ารายชื่อต่างๆเราเนี้ย ถูกต้อง 99.5% เลยนะฮะ ไอ้ส่วนที่ยังไม่มีตรงเนี้ยเป็นระดับหัวหน้าแก๊ง โดยเนี่ยเป็นรายชื่อที่จะเรียกสอบปากคำในฐานะพยานต่อไปหากวันที่ 6 มีนาคมนี้รับเป็นคดีพิเศษ คนที่อยู่ในรายชื่อเหล่านั้นจะถูกออกหมายเรียก แล้วถ้าพบว่าใครมีส่วนร่วมจะกลายเป็นผู้ต้องหาจากพยานเลื่อนขั้นเป็นผู้ต้องหา ส่วนคุณทวีสอดส่องบอกว่ายืนยันว่า 1,200 รายชื่อไม่ได้หลุดจาก DSI รายชื่อนี้ไม่ได้ยืนยันว่ากระทำผิดแล้ว และวันที่เลือกรอบสุดท้ายมีประมาณ 3,000 คนเพราะฉะนั้นชื่อที่ออกมาอาจจะเป็นส่วนน้อยอยู่ด้วย ข้อสังเกตนะครับเราตั้งเอาไว้คือ 1,200 รายชื่อมีทั้งในส่วนของผู้สมัครแล้วก็ในส่วนผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสวด้วยติดตามวันที่ 6 มีนาคมนี้นะครับว่าเรื่องจะเดินต่ออย่างไร